สวัสดีครับผมอาจารย์ชาวครับ หลังจากที่เราคุยกันเรื่องปั๊มน้ำมาหลายตอนนะครับ การติดตั้งปั๊มทำอะไรยังไงวันนี้เราก็ มา คุยกันถึงเรื่องเครื่องมือที่จะใช้กับน้ำนะครับ ก็คือหัวฉีดน้ำนะครับ หัวฉีดน้ำเนี่ยตัวที่เห็นในภาพที่เห็นกับผมเนี่ยมันเป็นหัวฉีดน้ำ ดับเพลิงหรือจะใช้ในการเกษตรอุตสาหกรรม ได้ทั้งสองอย่างครับ เดิมทีเนี่ยหัวฉีดน้ำพวกนี้มาจากนอกครับ บ้านเราไม่มีแล้วก็ ใช้กันมานานกว่า 30-40 ปีแล้ว สมัยก่อน 40 ปีก่อนผมก็เป็นช่างเนาะก็ซ่อมตรงนี้อยู่ ซ่อมไปซ่อมมา มันเสียเยอะแล้วมันก็แพง ลูกค้าก็บอกว่า ลองทำใหม่ได้ไหมทำเองอ่ะ ผมก็มองดูไอ้ตัวนี้เขาซื้อมา 30,000 กว่านะครับตัวนี้ซื้อมา 50,000 กว่าครับ สมัยนั้น40 ปี 30,000 กับ 50,000 เป็นเงินมหาศาลนะ ผมก็ลองดูนะผมก็เอาของเขามาเริ่มจากตัวเลข6นี่ก่อน เป็นของกำนันนะครับ อยู่วันบึงนี่แหละครับชลบุรีครับก็เอามาถอดดูถอดมันเป็นทองเหลืองทั้งตัวครับผมก็ เอาเป็นเหล็กนะเปลี่ยนเป็นเหล็กแล้วก็ ทำแบบคล้ายๆเขาเหมือนเขา ปรากฏว่ามันใช้ได้ประมาณสัก ปีหนึ่งมันก็รั่วอีกปีมันก็รั่วเพราะว่าเขาใช้เกี่ยวกับ ปลูกอ้อยปลูกมันปลูกสับปะรดก็ฉีดทั้งปีอะครับ ปีหนึ่งก็หลายเดือนอยู่มันก็ทนไม่ไหวผมก็ซ่อมไปเรื่อยๆจนกระทั่งผมก็พยายามหา วิธีทำ หาวิธีแก้ไปเรื่อยนะครับตัวนี้แก้ตัวนี้ก่อนนะครับก็ทำทรงไม่เหมือนเขาทำอะไรให้มันแปลกๆให้มันง่ายปรากฏว่าใช้ไม่ได้ครับ ต้องทำมุมโค้งมุมอะไรเนี่ยมุมอีเลี้ยวเนี่ย ต้องเหมือนมันเลยครับเพราะเยอรมันนี่สุดยอด ถ้าเราไม่เหมือนมันเนี่ยมันตีครับมันส่ายมันหมุนเวลาเราฉีดน้ำเนี่ย ถ้าเราทำเหมือนมันมุมมึงกันเนี่ยมันไม่ตีไม่สายมันอะไรปล่อยเฉยๆมันก็อยู่ได้เอามือแค่จับแตะหมุนไปหมุนมามันไม่หนัก ก็ต้องยอมรับเขาว่าเขาออกแบบเก่งผมก็โอเคทำโค้งเหมือนเขาแต่ว่า ไอ้รางลูกปืนที่ว่าจะทำให้มันคล่องให้เบาเนี่ยผมเพิ่มเป็น2รางแล้วก็ให้ห่างขึ้นเอาเม็ดลูกปืนใหญ่ขึ้นมันก็ทนครับแล้วก็เปลี่ยน จากโอลิงเป็นยูคัพ ซึ่งอันนี้ใช้เวลา มากกว่า 5-6 ปี ก็สำเร็จ ก็ใช้ได้เสถียรนะครับใช้ได้เลยก็ทำ2รุ่นคือรุ่น2นิ้วครึ่งกับ3นิ้วครับก็ทำไปทำมารุ่น3นิ้วผมก็เอาออกไปเหลือ2นิ้วครึ่งเพราะว่าทำ2รุ่นมันเปลืองครับแล้วก็การหาอะไรก็ยุ่งยากครับตัวนี้เป็นของเยอรมันนะครับ ข้อดีตัวนี้นะครับคือมันเป็นการออกแบบที่เรียบง่ายนะครับแล้วก็ลื่นไหลทนครับตัวนี้ทนครับ นะครับทีนี้หลังจากออกแบบตัวนี้มาแล้วไอ้ตัวนี้มันก็มีมาอยู่แต่เป็นทองเหลืองเหมือนกันก็ถอดมาซ่อมอะไรเนี่ย เปลี่ยนลูกยางเปลี่ยนอะไรแล้ว มันก็ยังรั่วอยู่ตัวนี้ผมทำมากกว่า10ปีครับ ใช้เวลาออกแบบแก้ไขออกแบบแก้ไขจนฝ่าใช้ได้นะประมาณ10กว่าปี10กว่าปีผมก็ทำตัวนี้ขึ้นมา ลูกยางผมแปลงใหม่ลูกปืนผมเปลี่ยนขนาดใหม่ลูกปืนราวล่าง ผมเอาของเยอรมันมาแปลงใส่ ปรากฏว่าได้ผลดีแล้วก็ทนนะครับคุณจะฉีดได้ใช้น้ำปั๊มน้ำแรงเท่าไหร่20 บาร์มันก็ไม่หลุดไม่แตกไม่ระเบิดครับ แต่ถ้าของนอกหรือของที่ของบ้านเราเนี่ยฉีดถ้าเลย10 บาร์นี่ระวังมันหลุดทั้งยวงเลยครับ นะอันนี้ปลอดภัยเพราะว่าของเยอรมันเขาค่อนข้างที่จะเขาออกแบบมาดีผมก็เอามาผสมกับ ของอเมริกันอันนี้ก็เป็นแบบอีกแบบหนึ่งก็ใช้ได้ครับรูปร่างสวยงามดี ดูว่าการเลือดไหลเนี่ยก็น่าจะแพ้เยอรมันนิดหน่อยเพราะว่าน้ำมันชนกันนะฮะแล้วก็การล็อกการอะไรเนี่ย ผมออกแบบใหม่ ตรงของนอกเขาจะมีตัวล็อกมีเลื่อนอะไรผมไม่เอาผมให้มันล็อกอยู่ในรางลูกปืนเลยในนี้มีลูกปืนนะครับในนี้มีลูกปืน แล้วล็อกเข้าไปในรางมันเนี่ยมันจะเบ่งทั้งรางเลยไอ้ตัวนี้แน่นเลยคือล็อกได้แน่นมากมันเป็น เทคนิคที่ จำเอาเลียนแบบมาจากของเครื่องมือจักรกลนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันก็หมุนได้ครับ380 องศานะครับขึ้นลงได้ขึ้นลงได้ครับ ขึ้นข้างบนได้ลงข้างล่างได้นะครับเดี๋ยวผมทำตัวนี้ให้ดูครับ ครับตัวนี้ครับขึ้นลงได้ ลงได้สุดเลยครับ ลงได้สุดถึงข้างล่างนู่นเลยนะครับอันนี้มันอยู่เก้าอี้เดี๋ยวมันล้มนะครับ อันนี้ก็ขึ้นข้างบนครับสูงได้สุดหมุนได้รอบตัวครับเวลาหมุนรอบตัวก็คลายล็อกนะฮะคลายล็อกตรงนี้ครับแล้วก็หมุนได้ครับ ตัวนี้ ที่ผมทำขึ้นมาเป็นสแตนเลสเพราะว่ามีลูกค้าบางกลุ่มเนี่ยใช้น้ำเค็มใช้น้ำที่มี pollution ใช้ปุ๋ย ฉีดปุ๋ยนะครับ ก็เป็นสนิมครับตัวนี้เป็นทองเป็นสแตนเลสทั้งตัวไม่เป็นสนิมครับก็ตัวนี้ก็กว่าจะเป็นสแตนเลสก็ออกแบบมาเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าก็ คนชอบนะครับออกแบบมันทำไม่ได้แล้วก็ลองดูทำไปทำมาทำได้ครับ ก็ใช้ ของอยู่วัสดุในท้องตลาดนี่แหละครับเอามาทำเอานะฮะเพียงแต่ว่าเราดัดแปลงเรา ทำให้มันสวยเหมือนของนอกเขานะครับส่วนตัวนี้ก็ มันคล้ายกันครับเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เราเอาจาก วัสดุจากในตลาดเป็นสแตนเลสหมดทั้งตัวครับ ตัวนี้ก็ไอตัวนี้ก็ยังเป็นสแตนเลสนะครับ ลูกปืนข้างในนะครับเป็นสแตนเลสหมดน็อตล็อกเป็นสแตนเลสหมด ไม่เป็นสนิมครับแล้วก็ ความสามารถ2ตัวนี้พอๆกันคือมันกินน้ำตั้งแต่30ถึง60คิวได้ครับคุณสามารถฉีดได้ถึง15บาร์ได้ครับ20บาร์ได้ทีนี้ว่ามีปั๊มที่ฉีดได้ก็ได้ครับทีนี้ว่าปั๊มรุ่นใหม่ถ้าของนอกฉีดได้ถ้าของที่เราทำเองเนี่ยถ้าเอาปั๊ม second hand ออกมาก็ทำได้ตัวนี้ฉีดได้ไกลแล้วครับ ถ้าเป็นของว่านเราเนี่ย30 เมตรแต่ตัวนี้ฉีดได้ถึง50 เมตรถึง60 เมตรแต่ที่50ถึง60เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับ ปั๊มน้ำด้วยครับปั๊มน้ำต้องให้น้ำมากพอนะแรงพอมันก็จะฉีดได้ครับครับอันนี้ก็เป็นหัวฉีดน้ำที่สำหรับใช้กับ ปั๊มน้ำนะครับวันนี้ก็มาอธิบายให้ฟังว่าใช้อย่างไรนะครับแล้วก็มันมีข้อดียังไงแล้วก็ สินค้าของเราเนี่ยครับ เราพยายาม วิจัยทำทดสอบให้มันได้คุณภาพครับ เวลาฉีดไม่หนักนะเวลาหมุนไม่หนักแล้วก็ใช้งานทนทานครับวันนี้ก็ คงมีเท่านี้แล้วครับครับสวัสดีครับผมอาจารย์ชาวครับ